รัฐบาลเนี่ยนะครับ ด้วยใจลึกๆก็ต้องการเป็นรัฐบาลต่อ ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ยึดอำนาจมาแล้ว เป็นมา4 ปีแล้วก็ไม่พอเลือกตั้งมาแล้วก็เขียน นะอยากจะโกงอะไรก็เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญนะครับ นะแล้วก็ออกมาเป็นอย่างนี้ก็เป็นรัฐบาลต่อไปแต่แฟร์ๆคุณประยุทธ์ไม่ได้เป็นหรอก เป็นแค่นี้ยังไม่พอยังจะเป็นต่อไปอีกอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
การจะเป็นต่อไปเป็นยังไง
อืม
ก็ทำยังไงที่จะให้ประชาชนเลือกตั้ง
ค่ะ ค่ะ
ตนเองเลือกพรรค ตนเองอะไรต่างๆ
ค่ะ
เพื่อให้ได้มีจำนวนมากที่สุดจะได้จัดตั้งรัฐบาลได้ทั้งที่มีสวอีก 250 ค้ำอยู่ใช่ไหมฮะ
อา อา
เพราะฉะนั้นก็ต้องทำวิธีทางเพราะฉะนั้นไอ้เงินทองที่จะใช้จ่ายเนี่ยแทนที่จะมาลงสู่จุดนะที่มีประโยชน์กับพี่น้องประชาชนจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่
ค่ะ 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 ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นงบประมาณนะครับในทุกปีทุกปีนะ คุณนรกรนะลองไปดูตัวเลขงบประมาณนะ
ค่ะ
ของทหารเนี่ยนะ ตอนคุณประยุทธ์เข้ามาปี57งบประมาณ 80,000 กว่าล้าน
ค่ะ
6-7 ปีปาเข้าไป 200,000 กว่าล้านนะครับทำไมงบประมาณมันพุ่งกระฉูดไปถึงขนาดนี้
ค่ะ
ถามว่าทหารมีผลงานอะไร นะไปรบกับใคร
อืม
ไปทำอะไร
ค่ะ
ไม่มีผลผลิตอะไรสักอย่าง
พอท่านพูดมาถึงตอนนี้ก็ต้องถามถึงจุดยืนการแก้ไขรัฐธรรมนูญเมื่อสักครู่ท่านพูดถึงบทบาทสวท่านอยากจะแก้ไขอะไรตรงนี้ไหมคะ
นะ แต่ น้อง10 เสียงมันไปสู้เขาไม่ได้หรอก
อ๋อใช่ค่ะค่ะ
ใช่ไหมฮะไอ้ที่ผ่านมาจะเอาบัตร2 ใบบัตร1 ใบอะไรต่างๆแล้วนะ
อ่าค่ะ
หรือจะการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยนะ พรรคพลังประชารัฐเสนอมาอย่างนี้เพื่อไทยเสนอมาอย่างนี้นะ ทุกคนอภิปรายเนี่ยพลังประชารัฐก็อภิปรายตัวเองดี ใช่ไหมเพื่อไทยก็อภิปรายของตัวเองดีอะไรเงี้ยนะไอ้ผมเองอภิปรายที่ว่าเฮ้ยไม่เอาทั้งสองฝ่ายแล้ว
อืม
นะเพราะคุณเขียนมาคุณก็เขียนเพื่อตัวเอง เพื่อไทยก็เขียนเพื่อตัวเองพลังประชารัฐก็เขียนเพื่อตัวเอง
ค่ะ
เห็นไหมตอนแรก รัฐธรรมนูญแหมคิดแล้วคิดอีก60เนี่ยกูได้เปรียบแน่ออกมาบัตรใบเดียว
อ่า
พอผลออกมาอย่างนี้ปั๊บเป็นไงเพื่อไทยไม่ได้ปฏิริษีสักคนพลังประชารัฐก็กลัวงวดหน้านะประยุทธ์ก็ไม่ได้ถ้าเข้าปริศอันดับหนึ่งประวิตรก็ไม่ได้เป็นก็เลยมาแก้เป็น2 ใบ
ค่ะ
เห็นไหมมันเพื่อตัวเองทั้งนั้นผมถึงบอกไม่เอาเอาที่ประชาชนเขาเสนอเข้ามาเนี่ยละที่ก็ลงชื่อแสนกับคนนะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นบอกให้พิจารณาตัวนี้สิตัวนี้มันเป็นกลางถูกไหมฮะ
อืม
นี่มันพิจารณาซ้ายขวาได้ไงล่ะ
ค่ะ
ก็
อา
เสียงเราก็แพ้เห็นไหมเพราะฉะนั้นที่คุณนรกรถามผมว่ามีนโยบายยังไงคิดยังไง
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องคิด
ค่ะ
เพราะคิดไปก็สู้เขาไม่ได้10 เสียงจะไปสู้อะไรล่ะ
อ๋อ